วันนี้มาว่ากันด้วยรถ รีชทรัค นะครับ ตัวนี้มันช่วยประหยัดพื้นที่ ช่วยจัดเก็บสินค้าในแนวตั้งเนี่ยในแนวดิ่งเนี่ยได้เยอะขึ้น มีเสาสูงถึง สิบสอง เมตร สวัสดีครับ ผมเจเด็ด Vortex นะครับ วันนี้มาว่ากันด้วยรถ รีชทรัค นะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่สอบถามเข้ามาเนาะว่ารถ รีชทรัค เนี่ยเป็นยังไง ลักษณะ รีชทรัค เนี่ยจะมีทั้งแบบนั่งข้างเนาะกับแบบยืน รีชทรัค เหมาะกับแบบไหน เหมาะกับ warehouse นะครับ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยจะต้องเป็นพื้นเรียบเท่านั้นนะครับ เป็นพื้นปูนเรียบอย่างนี้อ่าเพราะล้อมันจะเป็นล้อ พี ยู จะรักษาพื้นผิวด้วย แล้วก็ถ้าเกิดไปลงที่มีเนินหรือที่ขรุขระเนี่ยรถมันจะทำงานไม่ได้เต็มที่ หรือว่าถ้าเจอเนินหลังเต่าหน่อยเนี่ยเห็นไหมครับ ระยะ clearance มันมันเตี้ยนะ มันก็โอกาสติด อันนี้ใน warehouse แล้วมันดียังไงล่ะในเมื่อพื้นอย่างเงี้ยมันติดวงเลี้ยวครับ วงเลี้ยวมันแคบ ไว้สำหรับที่เข้า rack ที่ rack สูงๆ ช่องทางเดินไม่ได้กว้างมากนัก ถ้าเป็นรถอ่า counterbalance หรือว่ารถรถนั่งขับ อย่างพวกรถดีเซล หรือว่ารถไฟฟ้านั่งขับเนี่ยพอเข้าไปเนี่ยในการรัศมีในการตีโค้งเนี่ยมันใช้เยอะทำไมเรียกว่า reach เนี่ยเพราะว่าตัวงาเนี่ยมัน reach เข้า reach ออกได้ คือเราวิ่งเข้าไปเนี่ยเราหดงายกของไป พอไปถึงจุดปุ๊บเราตีโค้งเข้า rack เรายกแล้วก็ยื่น ตัวนี้มันช่วยประหยัดพื้นที่ ช่วยจัดเก็บสินค้าในแนวตั้งเนี่ยในแนวดิ่งเนี่ยได้เยอะขึ้น มีเสาสูงถึง สิบสอง เมตร อย่างคันนี้อันนี้เป็นนั่งข้างนะครับ ขนาด สอง ตัน เนี่ยเสาเนี่ยก็อยู่ประมาณ สิบ เมตร ตัวนี้เป็นรถยืน สอง ตัน ห้า ก็จะเป็นลักษณะยืนขับ มีหลากหลายนะครับ มีตันครึ่ง ตันแปด สอง ตัน สอง ตันครึ่ง สอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่เขาใช้อยู่ใน warehouse อยู่แล้ว เรามีอยู่ประมาณ สองสาม รุ่นเนาะ แล้วแต่สเปค แล้วแต่กำลังมอเตอร์นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ยังไงฝาก Vortex ด้วยครับ ขอบคุณครับ